สวัสดีครับ ผมช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็เราจะมาเปลี่ยนพอร์ต USB พอร์ต Type C นะครับ เมื่อจากคราวที่แล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ว่าแกะ ถอด พอร์ต USB มาที่ว่ามันมีอาการที่แบบมันไหม้เนี่ย ก็คือแบบ มันมันไหม้มันดำนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันเราถอดมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่งเอาใหม่มาเลยนี่เงาวับครับ ใหม่กริบเลยไม่มีรอยอะไรเลยครับ ทองทองแดงทองเหลืองนี่เงาวับเลยนะครับยังกับ ขัดปัดเงามานะ เออ โอเค เราได้มาแล้วก็ค่อยๆใส่มันนะครับใส่โดยที่แบบไม่ได้ถอดเมมบอร์ดถอดแบตเตอรี่ก่อนนะ ยังไม่ได้ใส่หรอกเราแย่ๆไว้ก่อน อืม ก็ถ้าเกิดย้ายเห็นชัดก็เดี๋ยวซูมซูมเข้าไป ซูมได้ไหมเอาค้าง ช่างแบบไม่ซูมแล้วกัน โอเคก็ค่อยๆใส่มันไปครับ เหมือนเดิมครับช่างเบสก็ใช้สูตรเดิมนะ ก็คือทำการยก ยกมัน ยกเมมบอร์ดนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ไม่ได้ถอดบอร์ดออกนะ ก็ลดเวลานะครับลดขั้นตอนนะครับ ค่อยๆแหย่มันเข้าไป ได้แล้ว แล้วเราก็จะ เอาน็อต ขันน็อตเข้าไปนะครับ น็อตยึดพอร์ต USB นะ ก็ เล็งๆให้มันตรงนะครับ มันก็บางทีมันจะมืดๆหน่อยนะ ช่วงนี้กล้องช่างเบสไม่ค่อยดีครับ ให้พอได้ถ่ายก็ดีแล้ว พอได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ แล้วก็ ใส่มันค่อยๆเล็งให้มันตรงนะครับ นี่เป็นพอร์ตใหม่เลยนะมีวอย จากโรงงานนะครับ ขอขอดูแป๊บนึง ตาตามองไม่เห็นเลย เริ่มเริ่มแก่แล้ว พอร์ตใหม่มันก็จะแบบใส่ยากนิดนึงนะเพราะว่ามัน มันยังไม่เข้าทรงอ่ะ มันต้องมีร่างทรงก่อน เอ้ยไม่ใช่ มันต้องแบบ ถ้าของเดิมมันจะ เข้าลงล็อกมัน มันจะงอสายพับไว้ตรงเลย macbook เนี่ยค่อนข้างทำสายไว้แบบฟิต พอดีกับตัวเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่อะไรผิดพลาดไปนิดนึงเนี่ยนะ